Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bonball นะวันนี้เราอยู่กับเกม Modern Warship อีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วกับของอัปเดตใหม่ในเดือนมีนาคมของใหม่ที่เข้ามาเป็นสายฟรีจะได้โหดแล้วนะครับสำหรับใครสายเรือดำน้ำจ้องจะเล่นเรือดำน้ำอยู่เนี่ย เกมนี้เป็นเกมที่ผมเข้ามาเล่นเพราะมันมีเรือดำน้ำจริงๆนะฮะ โอเค ก็พูดถึงว่าเรือดำน้ำกันเลยทำไมเรากลับมาที่ 096 แล้วไม่เล่นลำอื่นพี่ ผมจะมาจัดเซตที่แม่ง damage อย่างโหดให้กับ 096อะครับน้อนๆโอเค ของที่เข้าใหม่เข้ามานะฮะ ที่กำลังเข้ามาก็คือเจ้า YJ18B ก็คือมันสามารถยิงจากไซโลในนี้นะฮะ ยิงขึ้นใต้น้ำได้ แม่งอย่างเจ๋ง missile นี้มันล็อกเร็วยิงเร็วแล้วโหลดเร็วอยู่แล้วนะฮะสำหรับ YJ 18B แล้วมันสามารถสแปมใต้น้ำได้อีก ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะฝันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค เราไปดูต่ออีกอันนึงเป็นตอร์ปิโดความเร็วต่ำไม่ต่ำมากอะใช้คำว่าต่ำแต่มันแรงแรงมากนะฮะ 42,900 แรงมาก แรงไหมครับ แรงมาก โดนทีเป็นแสนนะ3ลูก แล้วก็เจ้านี่นะ ยิงออก 2 ลูกอีก 9,750 2 ลูกเป็นเท่าไหร่ครับ โอ้โห บรรลัยกัน บรรลัย missile บรรลัยตอร์ปิโด โอ้ โอเค เราไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงดีกว่า แล้วค่อยมาอธิบาย status ดีไหม หรือว่าจะอธิบาย status ก่อน เอาละครับสำหรับของเดิมที่มันมีนะ YJ18 อันเดิมเนี่ย damage 23,400 ความเร็ว 340 นอตนะฮะ พลังแข็งแกร่งอยู่ที่ 85 ล็อกได้ 13 กิโล ยิงได้ 1 ลูก cooldown 6.3 ล็อกเป้า 2 วิ มีทั้งหมด 15 ชุด เจ้านี่จะยิงใต้น้ำไม่ได้นะฮะ เพิ่มมาราคาทั้งหมดเนี่ย 900,000 แต่ของใหม่เข้ามาเป็น YJ18B นะ damage ลูกละ 9,750 นะฮะ 9,750 เท่ากับ damage ของมันอยู่เนี่ย อยู่ที่ 19,500 นะฮะสำหรับเจ้านี่ แต่ missile อันนี้มีความเร็วมากกว่าอยู่ที่ 388.8 นอตซึ่งมันเร็วมากมันสามารถสแปม แต่สามารถกำจัดได้ง่ายนะฮะบอกเลยน่าจะแพ้เลเซอร์นะฮะสำหรับ missile นี้ แล้วก็พิสัยล็อกได้ 13 กิโลเหมือนกันนะยิงออก 2 ลูก แล้วก็ cooldown 7.4 วิเท่านั้นเอง ล็อกเป้าเร็วกว่าอันเดิมอีก 1.8 มีทั้งหมด 16 ชิ้น เท่ากับว่าเป็น missile สำหรับ spam missile เลย เอาง่ายไม่อยากคิดเอาไปใช้กับโอไฮโอจะโหดขนาดไหน เพราะล็อกไกลแล้วก็ยิงได้ไกลด้วยนะฮะ ราคาทั้งหมด1.6 ล้าน อันนี้คือ missile ที่เข้ามาใหม่ เพื่อนๆอยากได้อยากโดนก็ต้องไปซื้อนะฮะ มันอยู่ในร้านค้าสายฟรี ต่อมาเป็นตอร์ปิโด รุ่นอัปเกรดตอร์ปิโดหนักที่ใช้โดยกองทัพสหราชอาณาจักรว่าของอังกฤษนั่นเอง SPEARFISH นะฮะ ความเร็วไม่เท่า Type 12 นะ เพราะ Type 12 เร็วที่สุดของญี่ปุ่นนะ เร็วที่สุดในเกมเลยแต่ SPEARFISH เนี่ย ระยะล็อกเขาเนี่ยก็ถือว่าไกลอยู่ที่ 13 กิโล ความแรงเขาได้เปรียบมาก 42,900 คือโดนลูกเดียวเนี่ยที่หักในเลยใช้คำนี้ดีกว่า เอาง่ายๆว่าช้ำในแน่ๆ ถ้าโดนขึ้นมา เรือประจันบานไม่ต้องสืบ เรือ cruiser ไม่ต้องสืบฮะ พวกคุณตกเป็นเป้าของเขาแน่ๆ ยิงได้ 2,900 3 ลูกก็ไม่อยากจะคิดว่าคุณจะสู้ขิดขนาดระยะ 13 กิโลยิงได้ 1 ลูก ล็อก reload 14 วิ reload แอบนานนะฮะ แล้วก็มีทั้งหมด 11 ชิ้น ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าโดนไปทีมีหักใน ราคาของเจ้านี่ค่าตัวแพงมากนะฮะ ราคาจริงอยู่ที่ 4,200,000 ดอลลาร์นะฮะ ซึ่งคุณเขาเรียกว่าไม่รวยจริงอาจจะซื้อไม่ได้ โอเค นี่ก็คือรีวิวคร่าวๆของ status มันเลยนะสำหรับเจ้าตอร์ปิโดแล้วก็จรวดของจีน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันยิง bot ดูก่อนว่ามันจะโหดแค่ไหนแล้วเราไปเล่น gameplay กันนะฮะว่ามันเป็นยังไงสงสัยเราจะได้เห็นภาพสวยๆแน่เลยฮะเดี๋ยวเราดำน้ำก่อน จะได้ test ประสิทธิภาพว่ามันยิงใต้น้ำได้จริง บอกเลยว่าโคตรโอเคไซโลเราปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะอ้าว หรือเอา missile มา
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
โอ้โห yamato จอดดีซะด้วย เราจะดำน้ำก่อนนะฮะเพื่อ test ไซโล ดำไปเรียบร้อยแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ ว่าจะทำ damage ทั้งหมดเท่าไหร่ เฮ้ย 273,000 มันต้องมีข้อผิดพลาดครับ เมื่อกี้มันมีระเบิดตอร์ปิโดแตกหน้าเรือรับลูกหนึ่งนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นลำไหนดีวะที่มันรับเจอแล้วเอาฟอร์ดนะฮะ ปล่อยไปฮะ test ฮะ ทั้งหมดเท่าไหร่ 315,900 พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> คิดสภาพ missouri โดนนี่ฮะ Peter the Great โดน หรือว่าลำไหนๆโดน F126 อย่างเงี้ยดู F126 ถ้าไม่ได้อัพจะหายเลยไหม มาดูกัน เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ หายเลย แล้วทำ damage เร็วมาก เหมาะกับการฟาร์ม bot อย่างยิ่ง ขอดูรูป missile หน่อยดูได้ปะวะ เฮ้ย ดูได้ด้วย ของลูก โอ้โห โคตรเท่ ไหน ดูใหม่สิ เป็นไงฮะ โอ้ อย่างเท่ ขอลองไปเล่นกับ bot หน่อยแล้วกัน ไหน ขอลองโชว์เหนือกับ bot ดิว่าแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราดำน้ำหนีนะฮะ โอ้ มันแล้วไหนอะอุ้ย Arsenal ship ไปเลยอาร์เซนอล แตกไม่แตกแต่ดูสแปมได้เท่าไหร่ อุ้ย 180,000 เกิน อาร์เซนอลหรือคีปครับเนี่ย บางจริงๆ แล้วโหลดเร็วด้วย คือเอาง่ายๆว่าถ้าไม่กด flare นี่คือหายแน่นอน นี่ผมจะมีคอนเทนต์ใหม่วิธีฟาร์มไวที่สุดในเกมอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เปล่าวะ คือเราไม่ต้องออกแรงเลยเลย คือไม่ต้องรีบกดหรืออะไรแป๊บเดียวมันก็ทำ damage แล้วนะฮะ โอ้เราเก็บไม่ได้หมดเพราะโดนล้านนะโอ้โหดูเรือบรรทุกเครื่องบินโดนสิครับ นี่เอาจริง นี่มันจบไม่ถึง2นาทีมันเร็วกว่าเดิมเลยนะเดี๋ยวนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องโดน nerf ก่อนเปิดตัวแน่ๆเลย สำหรับความโหดของ YJB นะฮะ YJ-18B ดูดิหายเลย โอ้น่าสงสารมาก2นาที 900,000 เดี๋ยวเราจะลอง test กับเรือที่มี S500 ดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างอยากรู้ว่ามันจะกันผมได้หรือเปล่าโอเคเราเห็นแล้วโอเคเราเห็นกันแล้วนะ มาดูกันว่าเข้าเท่าไหร่ 93,600 นะฮะ โอเคเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะว่ามันแรงขนาดนั้นจริงๆ damage จริงๆมันแค่ 78,000 นะฮะสำหรับ YJ-18B นะแต่มัน bug อยู่นะฮะทำให้เราเห็น damage ที่ยิงออกไปเนี่ยเข้า 2145 เนี่ยลูกละ 23,400 อย่างที่เห็นนะฮะซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องนะฮะรอ dev แก้ไขหลังอัปเดตวันที่1นะครับ ไอเราก็ดีใจนึกว่ามันจะโหดโอ้ยโอเคลองเอาไปฟาร์ม bot กันดูครับว่ามันโหดไม่โหดฮะ ฉันเดินหน้าเลยฉันบวกเลย เดี๋ยวพี่จะเก็บ5ให้เลยนะน้อนนะ quest เก็บ5ของพี่ก็ easy ขึ้นมาเยอะเลยแบบต้องเลือกเก็บใครสักคนนะลำแรกมาแล้วเหยื่อ อ้าวมันหาย รู้สึกตอร์ปิโดเราจะช้ามากนะฮะ ช้าขนาดที่ว่าผมขับตามเนี่ยลูกที่6เนี่ย ลูกตรงเนี้ยฮะลูกที่อยู่อาวุธตำแหน่งที่6เนี่ยผมวิ่งชนตอร์ปิโดได้เลยเมื่อกี้ อย่างเทพ โอเค เรายัดหน้ามัน เราสแปมยัดหน้าเฮ้ยมันกดปูอ่ะ เฮ้ยไม่กดแต่โดนแรงนะฮะ อุ้ยเราจะแตกห่าเหมือนกันเนี่ย มันมี missile ยิงใต้น้ำเหรอ หายไปซะไอ้หนู เจ้ามันยังเด็กน้อยนัก ที่จะฆ่าข้า ใครเนี่ย CDX เดี๋ยวจัดการ CDX ให้หายไปก่อน หายไปซะไอ้นอน ถ้าจะขึ้นแล้ว ยอมรับความตายไปซะเบ้อุ้ยมันจุดพลุไม่ทันหรอก ฉันคำนวณมาหมดแล้วว่านายต้องตาย แล้วมันคือ easy มากอะฮะดูดิ ดูดิ อย่าง easy โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเล่นออนไลน์ทีตอนเจอคนแล้วกันว่ามันโหดแค่ไหน อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับอาวุธความโหดเหี้ยมของมันเจ้า YJ-18B โหดมากนะครับ โหดจริงๆ โหดเร็วแรงครบเครื่องเลยผมว่าเรือดำน้ำแม่งต้องมีแบบนี้แหละ อาวุธแบบนี้ที่ไปต่อกรกับเรือผิวน้ำนะฮะ แล้วก็ SPEARFISH เนี่ย ถ้าใครตอนนี้ตอร์ปิโดจะสำคัญ และถ้าใครไม่ยิงตอร์ปิโดเนี่ยอาจตายหาไม่รู้ตัวด้วยนะฮะว่าเขาใช้ SPEARFISH หรือเปล่า เปิดเกมอาจจะเห็นเจ้าตอร์ปิโดนี้โดน nerf ก็ได้นะครับ ต้องรอติดตามกันอีกทีโอเคสำหรับวันนี้ก็ข้อเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ข้อดีของจรวดและตอร์ปิโดก็คือแรงนะฮะแรงจริงๆ แล้วก็สำหรับตอร์ปิโดก็คือคุ้มค่าที่จะซื้อนะครับเพราะเราเน้น damage อยู่แล้ว ส่วนจรวดเนี่ยเราเน้นโจมตี เราเน้นเร็ว เราเน้นโหลดเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ล็อกเป้าเร็วนะฮะ ก็เจ้า YJ-18B เนี่ยก็กลายเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมไปเฉยเลยนะไปเฉยเลยสำหรับ 2 อันนี้ ใครจะเล่นก็แนะนำเลยใครซื้อ 096 มาคุ้มแน่นอนครับ เจ้านี่ทำให้คุณเนี่ยเก่งเข้ามาเก่งเก่งได้มากๆเลยนะ ตอนนี้นะ หรือถ้าใครมี Ohio อยู่เงินเหลือก็สามารถซื้อ YJ18 มาเล่นได้นะฮะคุณแบบโคตรเจ๋ง หรือใครจะไปรู้ว่า USS District of Columbus เอ้ยโคลัมเบียเนี่ยจะกลับมาโหดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวลำนี้ให้อีกครั้งหนึ่งในปัจจุบันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืน ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วย patch นี้สายฟรีจะกลับมาเกิดนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปเต็มในเรื่องการ full review อีกทีหนึ่งไม่เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าต้องรอให้ของลงก่อนแล้วถึงเราจะรีวิวได้นะฮะ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับทุกคนโชคดีเจอปืนครับ